มันพูดผีเสื้อแล้วมันพูดผีเสื้อมาแล้วเร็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 วมันพูดแล้ว
เร็ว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 สมมติให้มัน
ไม่เห็นไม่เห็น
collab คอเลมอนโดเรโคเลมอน
โคเลมอน
น้ำถังมันโดเรมอนแล้วมันวิ่งโดเรมอนวิ่งอยู่ในแบบโนบิตะโนบิตะเป็นทนายเหรอวะ
ทนายมาฮัลโหลคิตตี้ติดตูดมึงไง
ฮัลโหลคิกกี้
มึงเอามาจากไหนมึงบอกมามึง
เป็น
คุณไม่ได้เอามาจากศพฉันใช่หรือไม่คุณไปแงะศพฉันแล้วคุณเอาฮัลโหลคิตตี้มาติดตูด
เอาไว้จาก ฮัลโหลคิกกี้ติดศูนย์น่ารักมากเลย
คุณเอาฮัลโหลคิตตี้มาติดตูดคุณไปแงะศพฉันมาทำไม เต้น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 
เป็นเป็น
อะเต้นอะเต้นเต้น
แต่อาจารย์ไม่มี skin แบบว่าฮัลโหลคิกกี้มากเหรอ
ศาสตราจารย์ skin ฮัลโหลคิตตี้ไม่มีเหรอ
เออเนาะ
มันไม่มีจริงเหรอต้องมีดิ โอ้ยเขา
อุ้ย
ฮะ
ตายตายนี่ดูปกเขาดูปกกูกรอบเขาหน้ารักหน้าแต่อาจารย์
What?
นี่เดี๋ยวศาสตราจารย์กูก็คงฮัลโหลคิตตี้ได้เว้ย
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
ไหนฮัลโหลคิตตี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาสีที่มันสดใสหน่อยหาสีที่มันสดใสหน่อย
ไหนไหนไหน
สีสีฟ้านี่สีน้ำเงิน
เชี่ย เชี่ยฮา
นี่สีขาวสีขาวน่ารักน่ารัก
ฮาโลคีตี โอ้ยน่ารักจังเลย
สีขาวน่ารักน่ารัก น้ำตาลคัมภีร์น้ำตาลคัมภีร์
น่ารัก คาวาอีโอ้คิโมจิโอ้ มาสยาอา อานัน เดสกา
What the fuck ฮัลโหลกิกกี้
ฮัลโหลอยู่ไหนอยู่ไหนไปอยู่ด้วย อยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยด้วยมึงเล่นเฮียอะไรมึงบอกกูมาก่อนมึงเล่นตัวอะไร ฮัลโหลอ๋อมึงเล่นศาสตร์อาจารย์คาวาอี้โอ้ผีเกอิชากำลังตุ๋ยตูดมึงอ๋อไม่ใช่ผีกิ้งก่าฉันมีโล่บล็อกมาจากไหนไม่รู้สวัสดีจ้า
กูมีกิ้งก่าสัตว์เลี้ยงอะไรก็มีกิ้งก่าอะไรว่ากิ้งก่าแล้วกิ้งก่าก็มีกิ้งก่าเป็นสัตว์เลี้ยง
พี่จะฆ่าตัวเองทำไมพี่ พี่ทำร้ายร่างตัวเองทำไมอ้าวผีเกย์มายุ่งกับคุณทำไมทำอะไรทำอะไรสวัสดี
เอ้ยเอ้ย
ตีโดนสักทีนะ
โดนได้ยังไงโกงโกง
มันโกงมันโกง เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับประตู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 
เออเออ เออประตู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  skibidi ดับดับยี่ skibidi ไหนจะเข้าด้วยเฮ้ยปิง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  ปิงปิงปิง
อย่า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 รีบหิวรีบหิว
อย่าอย่าอะไร ไม่กล้าคิว มันพูดผีเสื้อแล้วมันพูดผีเสื้อมาแล้วเร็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 ว
เร็ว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 
มันพูดแล้ว มันไวมาก มันไวมากมันไวมาก เออเออ
อุ้ยเร็วเก็บของไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามีกิ้งก่าข้างหน้ามีกิ้งก่ามึงข้างหน้ามีกิ้งก่าไปหาทำไม ซ่อนทำไมซ่อนอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มานี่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 หลอกกดสวรรค์ไหมหลอกกดสวรรค์ไหมหลอกกดสวรรค์ไม่ได้
มันนี่มันนี่มันนี่
อ้าว อุ้ย
เออเนาะ อากาศดีนะวันนี้
เออโอ้ my god ศาสตราจารย์นับสามสองหนึ่ง Happy New Year
มานะ
เชี่ยจ้องมองรูปมองรูปแม่เราทำไมเนี่ยแม่เราเราเสกแม่มาตีก้นเธอนะ ทำไมคุณทำอย่างนี้
ไม่ตาย
อ้าวแมรี่ไม่ได้ตายสักหน่อยแมรี่แค่ขึ้นสวรรค์
ไม่ไม่มึงอะตาย
อ้าวไอสัตว์
นี่ไงฮัลโหลคิตตี้เนี่ย
ไหนฮัลโหลคิกตี้
เนี่ยโอ้ก็ฮัลโหลคิต
มาฮัลโหลฮัลโหล
หรือมันเข้าใจเนี่ย
ฮัลโหล
skin อ้วออกจะน่ารักกว่าหรือดูสิ
โอ้ยนารงน่ารักอะไรเดี๋ยวนี้เขาฮัลโหลคิตตี้ฮัลโหลคิตตี้มาตกยุคแล้วเดี๋ยวนี้มันลายอะไร ลายแมงมุมลาย
มึงกองทองอะไร
มังกรทองมังกรทองอะไรบ้านเราไม่ได้อยู่จีนแผ่นดินใหญ่แล้วบ้านเราย้ายมาไต้หวันไม่ใช่ทำไมเดี๋ยวนี้มัน collab กับซาริโอบ่อยจังวะนอกนอกจากเซไกกับเอ ไอเดน collab เลย
เมื่อไหร่จะ collab โดเรมอนวะ
หึ collab ไปแล้ว collab ไปเมื่อปีหน้า ไม่เห็นเหรอ
เออไอเดนเมื่อไหร่จะ collab โดเรมอนวะกูอยากได้แบบว่า
แมนโอ้แมวแมว
ใครอะ
แมว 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 ไม่เห็นไม่เห็น
ถ้าสมมติถ้ามัน collab คอเลมอนโดเรคอเลมอน
โคเรมอน
โดเรมโดเรมอนจะเป็นไงวะคุณนึกสภาพนึกคุณนึกสภาพไอเดนน้องถังมันโดเรมอนแล้วมันวิ่งโดเรมอนวิ่งอยู่ในแบบอะ
collab กับโฮโคฮันนี้ เฮ้ยมันมีคนทำ art art ได้ดีมากเลยนะ art collab ที่เป็นน้องถังโดเรมอนอะจำได้เห็น
โนบิตะโนบิตะเป็นทนายเหรอ
ทนาย แล้วใครอะเซนิโอเซนิโอเป็นใครวะบักแคมเบสเอาเอาในเรื่องก็ได้เอาแค่ในเรื่องใครรวยใครรวย
ใครรวยเหรอคนรวยก็น่าจะกูว่าไอเอาเออใครรวยวะดูก่อน
คุยอะไร ขอเป็นเซอร์ขอเป็นเซอร์ เฮ้ยโคตร dark เลย
ออฟเฟียสก็รวยนะ
หุ่นโดเรมอนมาตีไล่ตีพวกโนบิตะจนตาย
ออฟเฟียสก็รวยนะเป็นนักเขียนเลยนะ
โคตร dark
นักเขียนชื่อดังเลยนะออฟเฟียสเนี่ย
โอ้ยคิดอย่างนี้แล้วมันดูได้มันดู dark มากเลยนะแบบโดเรมอนมาไล่ฆ่าเซอร์ทุกตัวพวกทิทุกะเนี่ย
อิซุกะอิซุกะเป็นใครเป็นเป็นก็เป็นเอมม่าเอมม่า
เออน่าจะเข้าอยู่แล้วนะใจแอน
อุ้ย
ใจแอนเป็นอะไรกันจีฟอร์เวิร์ดเงี้ยเหรอ
ตัวฟ้าอ้วนแบบวิ่งแบบได้ตีเราอะแล้วก็แบบว่าเวลาตีก็แบบ
โอ้
ไปข่มไม่เฉย
สเกชาคนเดียวปะเนี่ย
เมื่อกี้เลยอะ
skin skin มันได้ขนาดนั้นเหรอมันมันได้ง่ายขนาดนั้นเหรอทำไมคนเห็นใช้เยอะจังเอ้ามันไล่คู่มันไล่เป็นหมู่มันไล่เป็นหมู่คณะมันไล่เป็นค่าสหายเอ้าเป็นไหนแล้ววะพี่มาทำให้ผมเจ็บเอาทนายทนายโอ้ my god โดมิตะโนตาบิมาหาฉัน โอ้ยโนตาบิไม่ชอบโนติบะโอ้ my god
เห็นนี่เลยมีเพลงมีเพลงใหม่เนี่ยพี่พี่ดีมเลยวะพี่ดีมแล้วลืม
ใช่ มันมีเห็นว่าเขาบอก
พี่ดีมอย่าทำร้ายปะอะไรสักอย่าง
พี่ดีแบบทำร้ายมีหลายเพลงเลย
ไปดีกว่า
อ้าวตายห่าคุณการที่คุณปล่อยให้ฉันตายอย่างนี้มันผิดศีลธรรมอันดีของเกมนี้นะมันเฝ้าคู่นะ
อุ้ยอุ้ยมันไปคู่เลยเว้ย
แถมเกเกชามันก็บินบินจะขาดตีเบิลด้วยนะประเด็น
ดีมากดีมากที่มัน ดีมากที่มันเพราะมึงเพราะว่ากูไม่โดนไล่
เออทำไมวะการที่คุณทำแบบนี้เออเห็นอะไรนะเบบี้ไอเบบี้โจลิสตาได้ของได้ของขวัญจากดีมาโค้ดนี่ของขวัญปีใหม่อ่ะ
เห็น
ดีน่าดีใจจะตายมันน่าดีใจมันไม่น่าดีใจตรงไหนวะได้อัลบั้มเพลงดีมาโค้ดอ่ะแถมมีของ
ข
exclusive มากมายที่แบบมีเฉพาะในอัลบั้มเท่านั้นอ่ะมันไม่น่าดีใจตรงไหนอุ้ยศาสตราจารย์บอกกูด้วยฮะขอโทษขอโทษขอโทษ
ำจริง ไม่กูยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่
เจ็บอะไรมันก็เจ็บเท่ากันนั่นแหละโอ้ยไม่เท่าเทียมเลยแม่ง เกี่ยวเหรอคุณคุณมีปืนหรือไม่
ฉัน
โปรดบอกฉันมาว่าคุณมี
ฉันแก้ตัวแล้วฉันมีแค่เกล็ด
item อะไรที่สามารถช่วยฉันได้ให้หลบพ้นจากภัยคุกคามนี้ โปรดอ้าวฉันนั้นทำการมรณะเรียบร้อยคุณต้องทำคุณต้องไปปริ้นใบมรณบัตรผ่านเครื่องปริ้นแคนนอนที่คุณซื้อมาจากร้านร้านค้าชั้นนำ
ทราบแล้ว
ไม่ต้องมาส่งไม่ต้องมาทราบเลยการที่คุณทำแบบนี้มันผิดคุณรู้ไหมคุณทำแบบนี้มันผิดพรบ
ของ ฮัลโหลคิตตี้คุณดูตูอาจารย์ดิ
ไม่ต้องมาโคโล นี่แมวหาฮัลโหลคิตตี้นึกแมวต้องดูดูดแมวด้วยกันครับคุณเอาเชื่อผีไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ทำมันเป็นแมวฮะ
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคิตตี้
มาฮัลโหลคิตตี้ติดตูดมึง
ฮัลโหลคิตตี้
มึงเอามาจากไหนมึงบอกมามึง
เป็น
คุณไม่ได้เอามาจากศพฉันใช่หรือไม่คุณไปแงะศพฉันแล้วคุณเอาฮัลโหลคิตตี้มาติดตูด
เอาไว้จาก ฮัลโหลคิตตี้ติดศูนย์น่ารักมากเลย
คุณเอาฮัลโหลคิตตี้มาติดตูดคุณไปแงะศพฉันมาทำไมคุณแงะศพฉันมาแล้วคุณเอาฮัลโหลคิตตี้มาป้ายตูดคุณคุณอยากที่จะมุงมิขนาดนั้นเลยหรือคุณก็ยอมรับมาว่าคุณเป็นฮัลโหลคิตตี้ไม่ได้
มึง ทำไมแก้ ทำไมแก้หมาอาจ จารย์มันแหลมมาข้างหนึ่งมึงดูดิทางขวามันแหลมลงมา
เออว่ะเออว่ะทำไมมันแหลมมาข้างหนึ่งวะแล้วคือคิตตี้โดนลุมไงเซอร์อื่นยังไม่โดนตีอันนี้ก็โดนปลาถัดไปครับเพราะเพราะอะไรเพราะมึงเก็บคิตตี้เพราะคุณเก็บคิตตี้ฉันคุณก็เลยโดนพิษสงอาถรรพ์คิตตี้คุณน่ะ
เนี่ยอาถรรพ์ เขาไล่มึงเพราะว่าหมันไส้ skin หรือเปล่า
ไม่ต้องมาส่งส่ง skin อาหารคุณนั่นแหละคุณเป็นคนที่เก็บศพฉันแล้วคุณก็แงะศพคุณแงะตูดของคุณเอาตูดถอนตูดฉันมาแล้วคุณเอาไปติดใส่ติดตูดตัวเองคุณช่างเลวร้าย อะไรวะ
ไม่มีใครจะมาช่วยชีวิต
ไม่มีใครช่วยคุณหรอกคุณนั้นเป็นหัวขโมยรักไก่
โอ้พระเจ้าแมวลอยได้
เฮียไม่รู้
แมวลอยได้
โอ้ยเฮีย
ดูมีสาวน้อยผลักดันด้วย
คุณดูสิไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยขอให้ตายแล้วก็อี
โอ้ย
โอ้ยเฮียเอาเอา
โอ้ย อุ้ยกูแถวเก้าอี้ได้ด้วย
โอ้ยเฮียมันเด่นมากเลยโหลคิตตี้ติดตูดคุณแย่งเด็กข้ามกัน
โอ้ยเด็กช่วยด้วยเด็ก
คุณทำอะไรลงไปคุณรู้ไหมกิ้งก่าคุณยังติดตามคุณติดขอให้กิ้งก่าของคุณนั้นทำการดึงตูดของคุณมาเอาไปใส่ให้ตูดตัวเอง
โอ้ย โอ้ยแมว
เอ้ารอดยังไงวะ รอดยังไงวะไม่คิดว่าจะรอดได้นะน่าเสียดายจัง
ถอดเก้าอี้แม่ง
ไอ้
โอ้ยน่ารัก
ศาสตราจารย์แบบใด แม่งหนีเอาจากการเป็นศาสตราจารย์มาทำอะไรมาเป็นปวกไอ้ขี้มั่งนั่ง
เอาดิ ลูกกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าน่ารักสัสอะ
ก็เป่าด้านล่างโอ้ยด้านล่างฮัลโหลคิตตี้มันเห็นเนาะมันคงไม่เห็นเนาะ
ถือกระเป๋าฮัลโหลคิตตี้อย่างน่ารัก
อุ้ยอุ้ยผี
มานี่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 
ไหนมีผีรอดไหม
รอดดิอยู่แล้วหน่อย ให้กูฮิวด้วยโอ้โหใจได้ใจดำเห็นก็เห็นเกรงใจกับฮัลโหลคิตตี้กันด้วย
โอ้ย
นี่ฮูริเวเป็นนักบวชภาษาอะไรเนี่ย
เป็นนักบวชเนาะไม่ได้เป็นหมอ
มันฮิวไวสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันทำไมเป็นนักบวชหิวไวได้วะ
นั่นดิ
มันสงสัย
นี่เสกท่ายาทำคิตตี้ยังอยู่ยังอยู่กับศาสตราจารย์อยู่
อันนี้คือเราส่งต่อจิตวิญญาณเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนพี่คนนี้ทำไม
อ๋อทำไม
เพื่อนมีปืนด้วย
เอาเชี่ยน่ากลัวมากเลย
มาฮิวต่อ
ได้กี่แต้มมันเนี่ยได้หิวเพื่อนอ่ะเอาทำอะไรอ่าวาง
เออนี่ถอดถอดเกล็ด
ถอดเกล็ดถอดเกล็ดอืม
สภาพสภาพถอดเกล็ดแล้วเป็น Hello Kitty มันหนังหนังคิตตี้ไอ้เหี้ย
น่าเกลียด
เหลือเครื่องเดียวถาวรแล้วเนี่ย
ซื้ออะไร
ไม่อยากไม่อยากทิ้ง Hello Kitty เลยว่ะไม่อยากทิ้ง Hello Kitty ตรงนี้เลยว่ะ
มันน่าเสียดายนะเว้ย
ดูดิ
แล้วมันมีคนมาเก็บนะซื้ออะไรมาน้ำหอมเออ
น้ำหอมลาย Hello Kitty
ชาติของมันวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนยิงยิงเพื่อนยิงเอ้ย
วัดที่เสียงเหมือนใครเปิดไมค์เมื่อกี้โอ้ยโอ้ยรอดอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออตายอยู่ดี
เร็วเร็วเอ้าเอ้าไปไวจัง
โอ้ยมันก็หนึ่งเครื่องหาวอลตอนไม่มีใครปั่นนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ใช่กูมันยิงปืนกันกี่กระดอกน่ะกี่กระดอก
กี่กระดอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนอีกนิดนึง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 ใกล้แล้วใกล้แล้วเก้าสามแล้วเก้าสามแล้วเก้าสามแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ เกียร์เก้าสามเก้าเก้าห้ายังเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งล้านหนึ่งล้าน เออจุดจุดเพื่อนตายเพื่อนตายไม่เอาขวามาเออเอาขวามา
โอ้ยเกือบไม่ทัน
ทำไมถึงยังรอดกันได้วะ
พลังแห่งเฮโลคิกกี้อะ
โอ้ยนี่มันตายคนเดียวแต่เสือกรอดหมู่ฉันงงมาก
กลับไปเก็บ Hello Kitty ด้วยวะ
ยังไม่มีคนเก็บไปเลยอะแถวนั้นนี่คนอยู่เยอะนะแต่ยังไม่มีใครเก็บเลย
เฮ้ยแมว เหมียวเหงาเหมียวเหงากูไม่สนแล้วเพื่อนใครจะตายหาเหวจะเรื่องของมึงกูไปดีกว่า
ทำไมทำอย่างเงี้ยกับเพื่อนนะรู้ไหมว่าเพื่อนก็รักเรานะเพื่อนก็รักเราเหมือนที่เรารักในหลวงนะ
ก็มีคนช่วยแล้วเรารักเพื่อนไปเนี่ยเราเปิดประตูดีกว่า
เฮ้ยมันมันช่วยกันมันเพื่อนเพื่อนตายในห้องวีกันหมดเลยอะโอ้ยลาก่อน
ผู้เหลือรอดเดี๋ยวผู้คนไอ้คน
อย่าบอกว่าเป็นคนเดียวที่เหลือรอดอะ
ล้มหายตายจากกันทีละคน
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
รีบรีบเปิดประตูฉันจะไปช่วยคนมึงจะไปช่วยคนได้ยังไง
สุดท้ายตอนนึกว่าจะรอดหมดซะอีกโถยการตายของฮัลโหลคิตตี้มันสูญเปล่าเว้ยมีปืนอยู่บนมือ
ปืนทองคำมันนะเว้ย
นั่งนั่งม้าหมุนไหมเอ้ยนั่นไม่ใช่นั่งรถไฟไหมไปจอดที่สถานีที่ฮันอยู่
มันบอกให้ไปอ่ะเราไม่อยากไปเลยอ่ะ
เอาไงอะ
เชิญ
โอ้ยเป็นคนเดียวที่เหลือรอด <laughs> เฮ้ยทหารรับจ้างลุกขึ้นทหารรับจ้างลุกขึ้นยืน
มาหาจ้างลุกขึ้น
กำลังไปกำลังไปสถานีหนึ่งมั้งตอนนี้อยู่ข้างบ้านอะ
มันรู้สถานจ้างนี้มีมีหลุมไหม
ข้างบ้านใหญ่ อยู่ในบ้านอะไอ้ข้างบ้านนี่มีหลุมมีน้ำหอมตั้งสองขวดแถวเนี้ย อ่าปืนช่ำๆพี่ซื้ออะไรอะ
รอ
พี่ซื้อเข็มฉีดอะไรอะฉีดอะไรอะเออ
หาจ้างวะ ฉีดนมเสริมนม ไม่ทานเจนเดอร์
What เอ้ยเอ้ยเชี่ยหาเจ็บ
เชี่ยเพื่อนเชี่ยเพื่อน
ทางลับเปิดแล้วทางลับอยู่ไหนก่อนโห
น้ำหอมสองขวด เพื่อนต้องรอดแล้วปะวะไม่รอดนี่ไม่รอดนี้มันไม่รู้นะความกล้าแบบสุดๆอะหัวใจเต้นแรงแค่ไหนก็ยังสู้อะ
ไม่รอดให้มันรู้ไปอะ เชี่ยนับถือเนี่ยคำถามคือเพื่อนจะออกเพื่อนจะออกหรือเพื่อนจะขึ้นรถไฟนี่มันจะขึ้นรถไฟสิเอาโดน cancel โดน cancel น้ำหอมใช้ไม่ได้สักครู่
ตีก็ไม่โดน
เอ้าสองร้อยสี่สิบวิ
เชียร์รอดสองว่ะ
พี่ยังรอด
เอาไปคนละหนึ่งนิ้วโป้งจะเว้นฮัน
ไม่มีกดปุ่มอะไรทั้งหมดวะ